ครับคลิปนี้ผมพามาเที่ยวชมงานชักพระของอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ มาทำบุญกันครับวันนี้ ไม่เน้นกินครับเน้นเน้นทำบุญนะ หลายวัดมากเลยนะครับ มารวมกันอยู่ที่นี่เป็นงานชักพระเป็นประเพณีหนึ่งของภาคใต้เขานะครับนะ ที่มีการเจิมหน้าผากด้วย ก็มีทำบุญใส่บาตร ใส่บาตรจริงๆนะครับนี่ใส่บาตรแต่จะถ้าใส่ครบทุกบาทผมว่าหมดเป็นพันแน่นอนนะครับนะทุกวัดแต่ละวัดนี่ก็มีประมาณสิบบาทนะครับ ถ้าใส่ครบทุกวัดทุกบาทนี่ก็ หมดเป็นพันแน่นะ แต่ก็ได้ใส่แค่ วัดละบาท นี่ครับก็มีพระก็มาประพรมน้ำมนต์นะครับนะ เหรียญนี้ต้องเตรียมไปประมาณสี่ร้อยห้าร้อยนั่นแหละนะ แต่ก็ใส่ไม่ไหวครับถ้าใส่ทุกวัดนะ ว่าเยอะจริงๆครับวัดทุกวัดในอำเภอทุ่งสงจะมารวมกันอยู่ที่นี่ครับ นะใครอยากทำบุญร้อยวัดนี่มาที่นี่ครบหมดเลยครับ ผมก็เดินใส่บาตรไปเรื่อยๆครับ ถือว่าทำบุญ นะครับ ก็ชมความงามของเรือพระ แต่ละวัดแต่ละแห่งนะครับเขามีการประกวดด้วยนะครับมีเงินรางวัลมีการประกวดชนะเลิศรองชนะเลิศมีรางวัลด้วยแต่ละวัดเขาก็จะแข่งกัน ครับก็จะมี คนเยอะมากเลยนะครับเพราะมันเป็นงานคล้ายๆงานประจำปีของเขาแหละนะ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนี่ของวัดถ้ำตลอดวัดป่าถ้ำตลอดนะครับ ก็มีของกินเยอะครับแต่ว่าวันนี้ไม่เน้นกินนะครับเน้นทำบุญครับวันนี้นะ เดินให้เหนื่อยๆแล้วก็ไปหาอะไรกินนี่วัดนี้รู้สึกว่าจะได้ที่หนึ่งนะถ้าจำไม่ผิดนะ วัดเขาโลไหม เดี๋ยวค่อยดูดูป้ายทีนึงนะครับนะ พอเห็นมีถ้วยมีถ้วยรางวัลมีนั่นติดไปประกาศไว้อยู่ สวยงามมากครับแต่ถ้าเป็นภาคอีสานนะครับแห่เทียนพรรษาก็จะเป็นเขาทำด้วยเทียนได้ใช่ไหมแต่นี่เขาจะทำมาจากโฟมนะครับนะแกะสลักเป็นรูปต่างๆนี่นี่วัดนี้ รู้สึกว่าจะได้ที่หนึ่งวัดนี้วัดเขาโลนะครับนะ สวยงามมากครับ นะ ใครอยากทำบุญร้อยวัดก็เชิญเลยครับงานนี้ครบร้อยวัดแน่นอนครับ นะ ก็ประพรมน้ำมนต์บางวัดก็มีฝ้ายผูกแขนมีของศักดิ์สิทธิ์ผู้คนเยอะมากเลยนะครับเห็นดู บางวัดก็มีของศักดิ์สิทธิ์มีน้ำมนต์มีฝ้ายผูกแขนมาให้ไว้ให้บริการนะครับใครจะเช่าจะบูชาก็ได้นะ ในวัดศิลาลายครับ ผมก็ใส่แค่บาทละบาทนะครับนะแต่ก็ไม่ได้ใส่ครบทุกบาทหรอกเพราะว่าเยอะนะครับก็มีพวกพนักงานเขาพวก ของวัดต่างๆก็คอยบริการแลกเหรียญนะครับ ก็มีหลวงตาคอยประพรมน้ำมนต์ตลอดทางที่เราเดินก็ นี่ครับเป็นการทำบุญสะเดาะเคราะห์ไปในตัวนะครับนะ แล้วก็ท้ายๆก็ไปหาของกิน ของกินก็เยอะครับงานนี้ มีท้าวเวสสุวรรณ ทำบุญสักหน่อยหยอดสักเหรียญอ่า ใส่บาตรละเหรียญพอนะครับอย่าไปใส่เยอะครับ เพราะว่าวัดเยอะจริงๆนี่มีหนังตะลุงมาฉายด้วยครับนี่นี่นี่ หนังตะลุง ก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับนะ นี่ก็มีหลวงพ่อหลวงตาหลวงพี่คอยประพรมน้ำมนต์นะครับ แต่ละวัดมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของศักดิ์สิทธิ์อะไรเขาก็จะ นำมารวมกันไว้ที่นี่ที่เดียวครับ ไฟแสงสีสวยงามนะครับ คนเยอะมากเลยนะครับงานนี้ ว่ารถนี่โอ้แทบไม่มีที่จอดนะ เดินประมาณหนึ่งกิโลผมจอดรถไว้ห่างจากจุดงานเดี๋ยวป้าปิ้งข้าวอะไรนะเขาเรียกอะไรข้าวปงหรือข้าวอะไรนะ อืม หาดูยากครับแบบนี้ เก็บบรรยากาศมาฝาก สำหรับคนไกลบ้านคนไม่ได้มานะดูว่าคนเยอะมากตรงนี้ก็เป็นที่ของกินแล้วนะครับเข้าไปในซอยที่เขาขายของกินแล้ว เยอะแยะมีสาวน้อยตกน้ำเลยนะครับนะ นี่ครับนี่นี่วัดนี้สุดได้ได้ที่หนึ่งมีถ้วยรางวัลตั้งอยู่นี่ เด็กๆเชิดหนังตะลุง
งานวันนี้ครับ เวลาเรามีหลายนาทีหนึ่งวันครับชะละเวลาแค่นาทีสองนาทีครับให้พระอาจารย์ทำให้ครับ
ก็คงต้องจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ
พละแข็งแรงดีทุกวี่วันนะครับขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกๆท่าน ตอนนี้นางรำรำวงเวียนภพก็กำลังชุมนุม จุดนัดพบจุดรวมพลเพื่อไปประกวดประขันกันในเวทีรำวงเวียนภพคืนวันนี้ หนองหงเราก็ยังติดอยู่นะครับ วันนี้ยังไม่เล่นไม่แข่งก็มาใส่บาตรกับเรือพระ พละกายมากมีทวี คูณ ครับขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกคนทุกท่าน มาวัดยอดวัดคงคาเจริญก็ขอให้พบแต่ความสุขความเจริญ